สวัสดีครับ วันนี้ผมเสร็จงานแล้ว มากับเพื่อนชวน กำลังไป เดี๋ยววันนี้มีดูน้องเบส วันนี้น้องเบสเตรียมแข่ง พี ซี เอ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะซ้อมขานะครับ เดี๋ยวผมจะดูน้องว่าทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไปแวะธนาคารกับเพื่อนชวนก่อน มาครับแวะเดอะมอลล์ก่อนเลย เสร็จธุระแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะไปสแมัชแล้ว โหกว่าจะเสร็จโคตรนาน เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเบสรอเปื่อยเอื่อยแค่ไหนแล้ว เจอกัน ผ่านไปสี่สิบนาที ยังไม่ถึงยิม ดูเลยครับ อือหือจาน ทำอะไรกันครับเนี่ย
คิดถึงลุงเริงเลยว่ะ
เอ้ย ลุงเลิงเหรอ
ไม่เอา
ถึงถึงแล้วครับผม จานเบสของผม จานเบสนะครับ ผมขอโทษ <laughs> มาเร็ว เอ้ยจานเบสไม่ไหวแล้วเนี่ย ใจเย็น เดี๋ยวพอมึงจะเริ่มเล่นจริงอ่ะ เดี๋ยวกูจะนับให้ คือเวลาลงอ่ะ อยากให้ช้า แบบว่าแบบเป็นวิกูนะ แต่ไม่ใช่วิมึง วิกูมันจะเป็นนามนาฬิกา แต่ส่วนใหญ่คนจะชอบนับหนึ่งสองสาม
วอลพอนี้อันนี้เขาพี่ยังอ่ะ
ไม่รู้เลย ต้องลองดู
โอ้ฮับปั๊บปั๊บปั๊บ
ขออีกทีเดียว
โอเค come on
อย่าเพิ่งช่วยเยอะ
up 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 โอเค
โอเค อันนี้ไม่พักกันนะเส้นสุดท้าย
โอ เค
two more
one more
two more two more base two more deep breath deep X D
โอ้
อย่ากั้นหายใจ one more
one more
come on ล็อกฟอร์มล็อกฟอร์มล็อกฟอร์มดีสวย
โอ้ย
แต่คราวนี้ tension เวลามันนานกว่าเดิม ดีมึงไม่ต้องซีเรียสอย่างที่พี่บอกไม่ต้องสนใจ แผ่นเหล็กที่ใช้หรือน้ำหนักที่ใช้ รู้แค่ว่าเราใช้กล้ามเนื้อให้สุด และที่พี่อยากให้เล่นแบบนี้เพราะว่ามึงจะได้ keep tension ให้ไปในกล้ามเนื้อ แล้วเราจะได้ใช้ muscle fiber มากขึ้น
เข้าใจเข้าใจ
เจ็บเข่าไหม
ไม่
ถ้ามุดมีอะไรบาดเจ็บอย่าฝืนนะ ไม่เอา อย่าล้อเล่นกับเรื่องพวกนี้
Come on.
ฮึบ ฮึบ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 โอเค
หายใจ deep breath สองถึงสามทีแล้วมึงเล่นเลย let's go สามทีเบสสามทีพอเข้ามาแล้ว drop ดีดีอย่ากั้น one more พอ one more พอ one more พอ let's go เบส you can do can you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  can push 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 เฮ้ย ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ rep by rep ก็ได้เบสเข้ามา ไม่ฝืนตัวเองจนมันเกินเวอร์เกินนะ เอาแค่กล้ามเนื้อถ้ามึงใช้แต่แรงมึงหยุดเลย เบส one more สุดล็อกล็อก สวย สวยสวยดีมาก
เออไม่ฮอปเลย
ยังไม่นะโอ้
เอ้าแล้วก็ผมบอกพี่แล้ว
เด็กมันขิง
สี่มา up ห้ามา up up up
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เบาเบาเบาไม่แตะเฉยผมแตะเฉย
Deep breath เบสอย่ากั้นหายใจ come on หายใจหายใจ come on อย่าเพิ่งพักเบสเล่นก่อน ค่อยพัก come on สองที ไป อย่าลงเร็ว tempo เดิมเบส ขอ tempo เดิม
One more one more
ไม่ไหวก็คือไม่ไหว มีเทคนิคเยอะแยะเอา เบสสองที หายใจลึกสองทีสามทีแล้วเล่นเลย ใจเย็นอย่าหายใจที เอาออกซิเจนเข้าไป come on ไป ใจเย็นๆจังหวะ one more one more เบส come on
เฮ้ย
one more come on ไป
Come on.
ใจเย็นปุ๊บ ขึ้นเองขึ้นเอง no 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 โอเค เบส ใช้กล้ามเนื้อเยอะเบส come on push ดี ใช้กล้ามเนื้อเยอะทีสุดท้าย ไป ไปเอง ขึ้นดิ โอเค
เฮียเอ้ย
เบสพี่ว่าพี่ได้กี่ทีมาเบส
ร้อยทีพี่
โอ้โห มึงแม่งอวยมั่วเลยว่ะ โอ้ยปวด
ผมแต่งเดียวอัพมา
ที่สุดท้าย เยี่ยมหมดว่ะ
อัพ ได้
เนี่ยตอนนี้ที่พี่รู้สึกคือพี่แสบตรงนี้มาก
ผมไม่รู้สึก
ไม่ไหวพี่ช่วยเบส come on
ถามพี่ถามพี่ข้าง
ดันดันเองดันเองดี
Come on สองที่
ดันเอง
โอ้ ห้า เอาดิสองที่สองที่สองที่
ดันเองดันเองโดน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 ยัง มันมอ
ห้า
สุดสุด โอเค
โอ้
เรา เซตที่สองอ่ะเอาน้ำหนักนี่แหละ
โอ้
เล่นจนหมดแล้วก็ drop แม่งหมดเลย ใจจะล็อกเข่า สองที โอเคพอหยุดเลยหยุดหยุดหยุดเก็บ come on เบสสาม สองที ทีเดียว ทีเดียว สะใจว่ะ ดีใจว่ะ bro แนวอย่างนี้ แล้วลง เนี่ยเตะให้สูงอย่างนี้เบสเบสเตะแค่นี้แต่พี่อยากให้มันอย่างนี้ ขึ้นมา พยายามให้สามเหลี่ยมนี้มัน peak แล้วก็ peak ถึงตรงนี้ สุดสุดสุด peak ดีเบสพยายามให้เตะถึงตรงนี้แล้วก็ถึงตรงนี้ ดี เบสยังไม่ต้องแบบบิดไปทางไหนไม่ต้องไปคิดจะแก้ข้างในหรือข้างนอกเอา detail แล้ว เนี่ย peak ให้ถึงตรงนี้สูงกว่านี้เบสกระชากช่วยมาหน่อยหลังๆไม่ไหวก็คือไม่ไหว สามเหลี่ยมอย่าลืมล็อกดีช้าช้า เตะแรงก็จริงแต่ negative หน่อย ไอ้หมดเบส กระชากช่วยดิสาม สอง หนึ่งโอเค พร้อมแล้วปะ
อ๋อ
พร้อมแล้วปะ
เอาเลยก็ได้
แล้วสรุปพร้อมหรือยัง
เอาเลยก็ได้คราวนี้เลย สาม สี่ครับ
เบสพยายาม flex ข้างในเยอะๆพยายามเตะหลังๆไม่ไหวก็ช่วยกระชากมันหน่อยแต่กระชากแบบยัง control เดี๋ยวพี่กระชากให้ดูเนี่ยพี่กระชากอย่างเงี้ย <coughs> ไม่ใช่แบบ ไม่เอา
เข้าใจเข้าใจ
พี่ยังอยากให้ keep tension ตลอด ลองกระชากดิ สามที สองที หนึ่งที โอเค อยากอีกเซตหนึ่งไหม โอเค เซตสุดท้ายเราจบแล้วนี่ section นี้ ไป เป่าเป่า เราเก่งไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไร ไป เก่งท้อง oblique แล้วบิดตัวลงไปกดลงไป แรปเนี่ยอย่างที่บอกพยายามคิดว่ากลางออก ควอดอย่าลืม กางออกเยอะจับอย่าลืมมือ เชิดออกขึ้น เออ ท้อง กดเยอะ เบสเปิดเยอะเบสเปิดไปเลยปึ้งแล้วดึงศอกกลับมา เออนั่นแหละ เปิดแล้วดึงศอกกลับมา ไป เออ มันไม่ใช่เป็นการกดมันคือการย่อลงอย่างนี้เว้ย เออเนี่ยที่สวยสัตว์ เจอกันเบส